สวัสดีครับ รถป่าเด่นครับ และนี่คืออันแน่โดกินที่นอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับ วันนี้ผมมาเจอกับบรรยากาศการที่เขากำลังดำนาอยู่เลยขอมาดูหน่อยนะครับ ว่าคนที่นี่เขาดำนายังไง อันนี้น่าจะเป็นตัวเมืองเชียงรายนะครับ เมื่อกี้ก็ขับขับมาเขาบอกเป็นตัวอำเภอเมืองเชียงราย นี่ดูก่อนดำนาครับ คนดำนาครับ รู้สึกว่าจะใส่ถุงเท้าแล้วก็ชุดแล้วมีการโยนกล้าไหมคล้ายๆเชียงตุงเลย แต่ไม่มีเต๋ยนะครับ สวัสดีครับพ่อ ดำนาเนาะโอ้ยน่าสนุกเนาะเป็นตาม่วนแท้ นะครับกล้าด้วย อันนี้อันนี้อำเภอเมืองปะพ่อ
ครับ
อำเภอเมืองนะตำบลอะไรอะพ่อ
ริมกก
ริมกกเนาะอ๋อผมขอยัดเข้าไปดูหน่อยเนาะ
ครับ ตามสบาย
พอดีผมเป็นเด็กนครปฐมไม่ค่อยได้ทำนา
เหรอ
ที่บ้านมีนาแต่ไม่ได้ทำนา เวลาเห็นคนหาบกล้าอะไรเงี้ยก็ชอบดูหน่อย อันนี้เป็นคนพื้นเมืองนะพ่อนะ
ไป
เป็นไตไหม
เป็นเป็นไต
อ่ะไตสังพ่อ
ฮะ
พ่อเป็นไตสัง
ไม่คือคนเมืองนี่นี่นี่เป็นคนเหนือ
แต่นี่คือคนคนไต ไตใหญ่ปะ
ครับ
ไตใหญ่อ่าไม่สูงค่ะ หูความบ่
ฮะ
รัดความตายได้ รัดความตายได้อยู่ห้า
เออได้อยู่กัน
โอเคขอต่อยนะเนาะว้าวหนักเนาะ
หนัก
ให้ผมช่วยไหมอ่ะ
ไม่เอาแล้วไม่ไหว
อ่าโอเคนะอันนี้ก็คือเป็นคนไตครับโอ้เดี๋ยวผมช่วยผมช่วยโอ้ ไปแล้ว ครับอีกความพ่อ หนักหนักหนัก โอ้เนาะเป็นไตเนาะ โอ้ เดี๋ยวผมช่วยผมช่วยเอาไปได้ท่าที่ไปนะครับพอดีผมมืออีกมือไม่ไม่ว่างนะถ่ายคลิปอยู่ อาจจะไปโยนก้ากันหน่อย โอ้หล่นหมดเลย ลูกชาวนาอย่างเราต้องทำเป็น ผมเป็นคนไตเนาะน่าจะมาทำนาในช่วงนี้แหละ ไม่มีเตยถ้าเตยใช่เลยผมก็แต่งตัวคล้ายๆคนไต ลุกที่ใดมาค่ะ ไม่ได้ ตัวอีดิดเนาะ เฮาเป็นไต ไปไกลๆเขาเขาเขาเลยพึ่งพามืออายนะ นี่นี่สาวดำนา
ลำนาอยู่
เดี๋ยวเนาะ
เจ้า
รัด
ดำนา
นะไปดูบ่อยที่เจียงตุง
ดำนาด้วยกันนะ ดำด้วยกันนะ
โอ้โหอยากจะลงไปดำมากเลยเนี่ย ปกติไปเจียงตุงก็ไปดำนาเงี้ย
เออ ยังตุงมันไง
ใจอ้อ
อ่า
แม่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย พี่นางอยู่ที่ไหน
อยู่ป่าย่างหลงเจ้า
ฮะ
ป่าย่างหลง
ฮะ
ป่าย่างหลง
ไปนึกว่าสาวยางหลง
เจ้า
<laughs> นึก
ป่าย่างหลง
ป่ายางหลงเนาะนึกว่าเป็นสาวบ้านยางหลงนะพอดีมี
ใจ
มีน้องอยู่ที่นั่น โอ้ โอ้มวนแท้ป่ายางหลงนี่อยู่ฝั่งกันนู้นป่ะหรือว่าอยู่ฝั่งประเทศไทยเนี่ย
ทางประเทศไทยกับ
อ๋อป่ายางหลงเนาะ
เจ้า
อำเภออะไรแม่อำเภอสังอะ
บาง
อำเภอ ป่ายางหลงนี่มันอำเภออะไร
อำเภออย่าง
อำหัว
ป่าย่างหลงอำเภออย่าง
<laughs> ป่ายางหลงไม่แน่ใจอำเภออะไรครับผม
จังหวัดเชียงรายเนี่ย
อ๋อจังหวัดเชียงรายเนาะอ่าเดี๋ยวมีคอมเมนต์ต่อมาทีนะป่ายางหลง
เจ้า
เดี๋ยวไปถามป่าเด่นก็ได้ ป่าเด่นน่าจะรู้
วัดเชียงราย
นี่เอาแรงไหมแม่หรือว่าเขาจ้างเนี่ย
จ้างเจ้า
วันเท่าใดวันก็คือค่ะ
เหมา
เหมาเนาะเอาเหมานาเลยเนาะ
เจ้า
อย่างเงี้ยเท่าใด
หนึ่งใดละปั้นสองปั้น
อ๋อไรละพันสองเนาะป้าโท กี่คนนะหนึ่งสองสามกี่ก้อวันทูทีโฟหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดก้อสิบแปดก้อเกือบเกือบยี่สิบก้อ
ที่เก่าจัง
สาวสิบเก้าก้อเนาะ รวมผมก็เป็นสาวหาหารค่าแรงด้วยนะแม่เนาะโอซายกข้าวมา
ฮะ
ผมยกข้าวมาต้องแบ่งให้ผมด้วยนะเป็นยี่สิบเป็นสาวก้อเนาะ
เจ้า
<laughs> เขาเขาบอกเธอกำลังทำนาอยู่ อ่ะไปดูขอโยนก้าหน่อย นี่โอ้ตรงนี้แฉะไปไม่ได้ครับ นี่โอ้โหไล่ประมาณพันสองนะ น่าจะโซนเนี้ย work เนี้ยหมดเลยครับที่กำลังที่ที่เนี่ยที่เป็นแปลงเนี่ยว่างๆเนี่ยนั้นนั้นน่าจะดำแต่ดำเร็วนะครับดู step การดำแล้วถูกใจมาก ก็ตัวอีนอนเดี๋ยวจะไปละ ดำม้วนมากเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ทำนาปุ๊บเนี่ย
อ่าปกติแม่รู้จักเตยไหมที่ว่าใส่หลังอ่ะ ฮูปะ
ฮะ
รู้จักเตยไหม
ไม่หู
ที่ว่าเป็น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 ต้นกกอ่ะข้างหลังที่ใส่ข้างหลังกันแดดอ่ะ เหมือนทางเจียงตุงอ่ะเจียงตุงใส่แบบ
เอาเอา
รู้ไหมอย่างนั้น
ประสาทนั่นนะ
อ่าใช่ซาซานั่นแหละซาใส่ข้างหลังเนาะ
เจ้าเจียงตรงนี้เนาะ
มีมียังมีอยู่
ตรงตัวนี่นะ
เออนั่นแหละที่นี่เรียกเตยเนาะ
เออ เออตัวนี่
อ่าที่แล้วตอนนี้ที่ที่ไทยเรามีไหมที่ที่บ้านแม่มีไหม
ที่ไทยมีเจ้า
อ่ามีเนาะ
เจ้าที่เจียงตุงน่ะ
เออที่เจียงตุงผมซื้อมา
ไม่สายไม่สายได้ไม่อยู่คนลูกเจียงตุงว่าอย่างไม่สายได้
อ๋อ อ่าใช่แม่สายเชียงตุงเยอะอยู่
เจ้า
เอาเขาก็เอามาเตยมาใช้ที่ที่
เจ้ามาเตยไม่สาย
ดำนาแม่สายก็ดำนาดำนาเยอะทำนาเยอะ
อันนี้มันมาไกลมันมาไกลเขียวได้
อืม อืม จมค่ะแม่เนาะ
เจ้า
ไปครับนะป่าเด่นรออยู่ นี่ครับเร็วมากอันนี้คือเขานะแม่นี่น่าจะประมาณสี่แถวหนึ่งสองสามสี่น่าจะได้ประมาณสี่แถวนะคนละสี่แถวปุ๊บปุ๊บ จับจับนะผมเคยไปดำอยู่รู้สึกว่า หลังนี้ไปเลยต้องคนทำประจำครับไม่เคยทำก็รู้ก็จะเป็นแบบเนี้ย อ่ะสุดยอดบรรยากาศกับการที่มาดูวิถีชีวิตของ คนทางภาคเหนือนะครับ <laughs> จูรู เดี๋ยว <laughs> นะ เร็วมาก โอ้นู่นไปโยนก้างนู่นแล้วครับเดี๋ยวผมเดินไปแล้วก็กลับแล้วนะครับเมื่อกี้คุยกับเอ่อพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าก็กำลังทำกำลังดูรถไถอยู่ โอ้ก็เร็วนะต้องต้องประมาณสองรอบเลยเนาะ อะไรครับพี่ไอ้ <laughs>
แต่งงานเนี่ยมัดฉีกไข่ลูกเนี่ย
อ๋อถ่ายถ่ายต้นข้าวพี่ไอ้ <laughs> ต่อยต้นข้าว <laughs> ต่อยก้า <laughs> เออ มันบอก นี่ครับอ่ะไปกันนะ ชีวิตต้องสู้ต่อไปครับนะ ตราบใดที่ ยังไม่หมดความหวังหรือแม้กระทั่งไม่สิ้นหวังนะเราก็ยังคงที่จะต้องดิ้นรนต่อไปนะ ก็ผมมองว่าการเดินทางของผมเนี่ยน่าจะทำให้หลายคนได้เห็นอะไรต่างๆมากมายที่ นอกเหนือจากห้องที่เราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมนะครับมันจะเป็นความรู้สึกที่ผมจะถ่ายทอดออกมากับเรื่องราวดีๆที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็น แต่ถ้าได้ติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางแล้วมันจะเป็นแนวเนี้ยแนวเนี้ยนะส่วนใหญ่มันจะมีแนวที่ว่าเอ่ออยู่กับเพื่อนๆก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวครับแต่ว่าก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมคลิปของผมในแต่ละครั้ง นะ จากไปด้วยภาพบรรยากาศที่ผมบอกเลยว่าคิดถึงเหลือเกินนะกับการดำนาแบบว่าอยากจะดำนาถ้าไม่ติดโควิดผมจะดำนาสักสองสามไร่คนเดียวอะนะตามนั้นแหละนะ ไปครับโอเคไปครับไปครับป่าเด่นรออยู่ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ป่าเด่นก่อน โอ้นี่ครับ เห็นเขาเอากี้แบกก้ามาแล้วมันหนักมากคิดดูดิมันไม่ง่ายหรอกเห็นปะ เนี่ยนะก็เดินไปเดินมาจริงๆอยากจะลองแบกดูครับว่า ยังมีแรงพอที่จะสู้ต่อไหม เดี๋ยวขอบคุณพ่อเฒ่าก่อน พ่อเฒ่ายินจมค่ะ อันนี้นาพ่อไหม ใช่เนาะ อ๋อนาเช่านะพ่อเนาะอ๋อนึกว่านาพ่อเองอ๋อแต่แต่พ่อเป็นคนเช่าเนาะ อ๋อพ่ออ๋อเนาะ
นานาของพ่อเองก็อยู่อีกไกล
<coughs> อยู่ไกลเนาะอันนี้นาเช่านะพ่อเนาะ
อ่า
โอ้แต่ก็ปลูกหลายเนาะ อืม นี่เช่าเป็นปีเหรอ
ก็เป็นปี
<coughs> เช่าเป็นจ่ายเป็นข้าวจ่ายเป็นตังค์
จ่ายเป็นตังค์
อ๋อผมก็มีนาแต่ว่าผมก็ให้พี่น้องปลูกแต่ว่าผมเขาเวลาเขาปลูกที่เขาให้เอาข้าวมากินแค่นั้นแหละไม่ได้เอาอะไร
อ่า แบบนั้นอ่ะ
เอออันนี้เหมือนกันไหม
เหมือนกัน
อ๋อไม่ได้จ่ายตังค์นะนึกว่าจะเป็น
ไม่ได้จ่ายตังค์จ่ายให้ให้เป็นข้าวเขา
อ๋อ อ๋อเหมือนกันเนอะเหมือนเหมือนแถวบ้านผมเลย
อ่า
ผมก็ไม่ได้ทำนาเองหรอก <laughs> เขาปลูกก็เอาข้าวไปกินนี่ๆหน่อยๆไม่ได้กลับไม่ค่อยได้กลับบ้านครับ
อ่า
อ๋อนะ ขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับ
ครับ อ่า
<laughs> อ่าโอเคนะลาคุณพ่อไปแล้ว ครับอ่า อิ่มใจสบายท้องนะ ไม่อยากจะเอาเลยนะที่ที่บ้านนี่คือญาติปลูกครับก็นานๆที สองสามปีกลับบ้านทีถึงจะได้ข้าวมาลูกหนึ่งไม่ได้ไปหวังอะไรมากมายอยู่แล้วครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อยู่นะ อาถามพาดป่าเด่นก่อน มาละ ป่าเด่น <coughs> ป่าเด่นเป็นนักธุรกิจแล้ว วันนี้จะพาไปไหนเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
จะพาไปไหนเนี่ย
เอาไปขายดีครับนี่
โอ้ทุกวันนี้ไปขายดีแล้ว
กำลังทำบัญชีไอ้ ดีวัวอยู่
แล้วทำไมไม่เก็บดีไว้อ่ะ
มันมีเยอะ ความ
อ๋อ
ดีมีเยอะแล้ว
อ๋อเก็บเดี๋ยวเลย
จะแบ่งความดีเอาไปบ้าง
อ่ะแต่เอาเอาความเอาความไม่ดีเก็บไว้ <laughs> ไม่ใช่
เออ ขายขายของดีเอาไว้
เอาให้เดียวไปนะ
มีของดีมีเยอะครับเต็มหลังรถเลยอ่ะ
ครับโอเคไปครับเราไปขายดีบัวกับลุงเด่นก่อนไปแล้วครับขอบคุณทุกคนที่ตามชมครับไป
ครับ